สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการหารนะคะเราจะหาผลหารและเศษโดยการหารยาวกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ด้วยนะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า 18 หาผลหารและเศษโดยการหารยาว ข้อ 1 96 หาร 8 ตัวตั้ง 96 ตัวหาร 8 วิธีทำตัวตั้ง 96 ตัวหาร 8 เป็นการหารนะคะเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบเราจะดูว่า 8 คูณอะไรไม่เกิน 9 8 คูณ 1 เป็น 8 ขีดเส้นใต้ 1 เส้นนะคะ ทำการลบเลขค่ะ 9 ลบด้วย 8 8 แล้วนับให้ถึง 9 8 แล้ว 9 เหลืออีก 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะก็คือเลข 6 นะคะ ต่อไป 8 คูณอะไรจะได้ 16 โดยการท่องสูตรคูณ 8 ค่ะ 8 คูณ 1 เป็น 8 8 คูณ 2 เป็น 16 8 คูณ 2 เป็น 16 ขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ ต่อไปทำการลบเลขนะคะ 16 ลบ 16 เหลือ 0 ขีดเส้นใต้ 2 เส้นค่ะ ได้เท่าไหร่คะ 12 ข้อ 1 ตอบ 12 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง มาดูข้อ 2 ค่ะ 61 หาร 6 ตัวตั้ง 61 ตัวหาร 6 วิธีทำนะคะ ตัวตั้ง 61 ตัวหาร 6 เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบเราจะดูว่า 6 คูณอะไรจะได้ 6 6 คูณ 1 เป็น 6 ขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ ต่อไปทำการลบเลข 6 ลบ 6 เหลือ 0 นะคะ ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆค่ะ ก็คือเลข 1 0 ทางด้านหน้านี่จะเขียนก็ได้นะคะ หรือว่าไม่เขียนก็ได้ ต่อไป 6 คูณอะไร ไม่เกิน 1 6 คูณ 0 ได้ 0 ขีดเส้นใต้ 1 เส้นค่ะ ทำการลบเลขนะคะ 1 ลบ 0 เหลือ 1 ขีดเส้นใต้ 2 เส้นค่ะ ได้เท่าไหร่คะ 10 เศษ 1 ข้อ 2 ตอบ 10 เศษ 1 เป็นไงบ้างคะ การหาผลหารและเศษโดยการหารยาว ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง